โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ผมไอเด็กดนคนดีมีคนเดียวนะครับน้องๆในเซิร์ฟเวอร์ดีมูสคูลนะครับตอนนี้ข้างหลังเราตีกันก็ปล่อยมันไปแล้วกันนะครับคือวันเนี้ยมันมีสตรีมเมอร์มา stream นะครับไอบอสเดอะซีซิตนั่นเองเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเอารถตู้จับเด็กไปจับมันเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูนี่หว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปตีเดี๋ยวมึงต้องไปกับกูกูมาแล้วเพื่อนขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มา
นี่แหละรถตู้คันเดิมซึ่งตอนเนี้ยมันเป็นกิจกรรมห่อศพด้วยมันห่อศพกันเต็มเลยเห็นไหมเออว่ะเฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราไปหาหลอกเด็กเลยแล้วกันตอนนี้คน on อยู่ประมาณสองร้อยนะนี่ แต่ละโรงเรียนก็จะประมาณนี้เลยมันเท่าๆกันนะมันจะค้าๆกันมันจะแบบไม่ขาดไม่เกินนะพอๆกันเขาเรียกว่าอะไรสมอะไรสมอะไร
สมดุลนะ
เออสมดุลนะครับผม
<laughs>
อ่ะโหลโหลไปเล่นกิจกรรมป่ะไปเล่นกิจกรรมป่ะน้องขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆเดี๋ยวพาไปห่อศพเร็วไอ้เหี้ยตูนลงไปปิดตัวชุบเลยเนี่ยมันกำลังชุบเลยเนี่ยงานปีปอดยืนนี่กูบุ๊ด ฮึบโอ้โหตัวแม่งหวาไปนู่นเลย ฮึบ
ทำไม่ได้แล้ว
อนิโม อนิโม
เฮ้ยเราจะโดนห่อไหมเนี่ย
ฮึบ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยระวังนะมันเล่นเป็นไอ้ตูน ไอ้ตูนมันเล่นเป็นไอ้เหี้ยหนีดีกว่า <laughs> กูกูไม่อยู่แล้วกูมาแล้ว
<laughs> เฮ้ย
กูหนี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 มึงหนีมาเลยโอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะดักชนมันเลยนะ โอเคปะ เนี่ยกูไม่เคย stream snipe ใครแล้วแบบแม่งคือแบบแม่งตื่นเต้นเว้ยเอ้ย
ไม่ มา <laughs> รอเบรกเลยรอเบรกเลย
เออเราเบรกเลยคันสีฟ้าฟ้าใช่ไหม คันสีฟ้าใช่ไหมไหนคันไหน คันไหน เฮ้ยเฮ้ยไปไปคันกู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 
เฮ้ย
พี่พี่เอ้ยมันสีชมพูอ่ะ
ไปคันกูไปคันกูไปคันมามาไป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 
คุยอะไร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 มึงลงมาดิ
มึงเป็นบ้าอะไรไปคันกูเร็วเร็วเดี๋ยวพาไปบุกพาไปบุก
ลงมาดิคุยอะไรมึง เอ้ยเอ้ยมึงอยู่คนละสีนะเอ้า
รอก่อนรอก่อนรอก่อนไปด้วยไป
คนละสีอะไรก็เนี่ยจะพามึงไปบุกสีกูไง
ไปเลยไปเลยไป
ได
เอ้ยเสียง้มึงคุ้นๆว่ะเฮียเหมือน ไหนลองพูดนี่เนี่ยดิ
เอ๊ะ
เอาแม่มึงไอ้เฮียไม่รู้อ่ะเสียงมันอ้วนๆมันคุ้นๆว่ะไอ้เฮีย
นี่เดี๋ยวกูพาเข้าแบงค์ในเลยลึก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 ทะลุช่องแบบเอ็มบัปเป้เฮ้ยมากระทืบไปเยอะดิดิ
เออ อ่ามันลอกกูมาฆ่าเอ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 า เอา
มาเดี๋ยวกูหนึ่งหนึ่งกับมันเองไอเวนเนี่ย อืมเสมอต้นเสมอปลายหมายถึงความโง่นะ
เอ็มมาเลย
<laughs> มันเบี่ยงอะไรมั่วตัวเลยเนี่ยไม้มันบวกศูนย์มันไหวเปล่าเฮ้ยมึงไหวเปล่าวะเฮ้ย
โคตรฟรีอ่ะ
เออเยอะเกินโอ้เยอะเกินเว้ย
เฮ้ยมึงไหวเปล่าวะเฮ้ย
โอ้
ฟรี
มันมันมันมาเยอะเกินเว้ย
มาทำไม
พูดเหมือนดีฟรีเหมือนเดิม
เออฮ่าพ่อมึงไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ตัวตอนนี้เราช่วยโรงเรียนเราก่อนไหมเราไม่ไหวแล้ว มึงดูดิเนี่ยมันมาโรงเรียนมันมาเต็มเลยโอ้ยมันห่อศพมันอะไรกันนัวเลย ปึ๊บโป้ง ปึ๊บหลบโป้งโอ้โหเต็มหัวไม่แตกไอ้ตะลุงนี่แม่งโปแล้ว ไอ้ตะลุงจิ๊กโฮเนี่ยแตกตะลุงตาย โอ้ยใครก็ถือดาบซามูไรมา
อยากยาวอ่ะ
ยกดิเจอไม้ยกดิ
เพื่อนโหลดเอ้ย
ยกโซดดิ มาดิโรงเรียนไอ้บอสแม่ง
เพื่อนเลย
กดอะไรวะเพื่อน
เฮ้ยขอโทษกูหักหลบ เจอไม้หักหลบไม่เคยเจอดิเจอไม้หักหลบมึงก็ไม่เคยเจอมึงห่ออะไร ห่ออะไรหืเฮ้ยมันจะห่อแต่กูจะชุบอ่ะ ไอ้ตัวตัวกูชุบแล้วเพื่อนสวยตัวไหนตัวหนึ่งตัวไหนตัวหนึ่งไอ้ตัวไหนดีครับตัวนั้นกินมาฟัก โอ้ยกูตายตัวนึงกินมาฟักโอ้ยเหี้ยไม้บัมเหี้ยเชื่อเอ้ยตอนนี้แม่งโอ้โหแม่งเยอะแม่งเยอะโอ้โรงเรียนมันเยอะมันห้าวไอ้ตูนมึงอย่าเพิ่งออกมาแล้วเว้ยมันเยอะจัดเลย
กูตาย
มันเยอะจัดเลยเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้ย อะไรมึงเนี่ยเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยไม้บัม ไม้บัมเฮ้ยไอ้นี่สีน้ำตาลมึงมั่วอะไรดิ เฮ้ย โอ้ไอ้นี่หิวห่อศพจัดเลยแม่งไม่ได้ตีตายด้วยกูตีตายแม่งห่อของกูโอ้โคตรหิวอ่ะไม่ได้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  มากูมาให้มันละ ใครเปิดเพลงอ่ะ กระจอกไอ้ยบอส
ใครเปิดเพลงกวนสมาธิอ่ะ
กระจอกที่หาย ไหวเปล่าลุง เฮ้ยน้องมึงขับรถออกไปดิ คนวัยรุ่นเขาจะตีกันเนี่ย ไป โอ้ย ตุนตุนซุปหน่อยตุน ไอ้ตุนมันออกกู
ลืมแล้วลืมแล้ว
เกิดปะวะถ้าเกิดเกิดเกิดตัวไอ้ตัวกูเกิด มาดิ โอ้ยเชี่ย เฮ้ยกูกูตีเพื่อนตายว่ะตุนกูต้องชุบเพื่อนว่ะ ไปหนึ่ง ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนไอ้ตัวมึงโดนเหรอ
ยัง
ตัวตัวกูชุบไอ้นี่นะไอ้นี่โหดนะ แตก ปึ๊บ โอ้โหตัวแม่งวับหนีกูเลย กลัวแม่งโปแล้ว โปเมทาตีแล้ว โปแล้ว มาเลย
กูตาย
โอ้โหมันถีบมันถีบชุบ มันชุบถีบมันถีบชุบมันแบบแอนิเมชันไหนเฮียกูโดน
ขออนุญาตห่อบกพวงนะครับ
มัน <laughs> ขอนเนี่ยหนอนหมกว่าไปฝากใครเนี่ยโอ้โห เฮียโรงเรียนมันเต็มเลยเป็นล้านอ่ะเฮียเพื่อนเรามีอยู่ไม่กี่หนอไหวป่ะเนี่ยลุง โอ้โห กูโดนรถชนกูโดนรถชนอะไรไม่รู้ ความแรงไม้ความแรง ความไม่แรงตีไม่แตกนะ ตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ยมาดิ
อ้วนอ้วนอ้วน
เอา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 
พี่บอสมันขึ้นติดต่อแอดมินก็โดนแบ็คกบอลอะไรพี่
เออเขาห้ามบูลลี่อ้วนนี่ไง
โปอะ
อ้วนแล้วไงไม่หลายใจแล้วกันเว้ย
แม่ไอ้ดนชื่ออะไรวะคุณดู
พี่แก้ว
ใช่เหรอ
เพื่อน
แก้ว
บอสเหรอ
ไปหนึ่งไอ้สัตว์ พึบพึบพึบไอ้นี่มึงใครเนี่ย
บอสพี่บอสพี่บอส
ไอ้บอสไอ้ลิงไอ้บอสไอ้ตัวมีคนด่าไอ้บอส
ตัวตัวกันโป
เฮ้ยกูตีเพื่อนตายเหรอกูชุบเพื่อนก่อน กูชุบ
ไอ้ดนหรือเปล่ามึงเคยดนหรือเปล่าเนี่ย
กูเก๋
ดน
ว่าไงเพื่อน
วันนี้เรามาพบกับกับคอลเลกชันใหม่ของซอยแบสโต
อ่าล้อเลียน ล้อเลียน
สิบเพลงเก่าสมัย
วันนี้เรามาเลิกดูดบุหรี่นะครับน้อง
ไอ้ดนหรือเปล่ามึงเคยดนหรือเปล่าเนี่ย
ๆกูเก๋
ดน
ว่าไงเพื่อน
วันนี้เรามาพบกับกับคอลเลกชันใหม่ของซอยแบสโต
อ่าล้อเลียน
คุณเคย
ล้อเลียน
สิบเพลงเก่าสมัย
วันนี้เรามาเลิกดูดบุหรี่นะครับน้องๆ
พ่อเพื่อ
วันนี้เรามาเออเลิกดูดบุหรี่ได้สัปดาห์ที่สองแล้ว
ได้ ได้
คุณเคยฟังกันหรือไม่ ไปชมเลยครับ
ผมเลิกบุหรี่แล้วแม่ขอขอให้เลิกเหรอเออขอดูดด้วย
ใช่สัส
โอเคเดี๋ยววันนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวรอบหน้าสตรีมเมอร์คนไหนมาเดี๋ยวโอเคเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับน้องๆ หลุดเลย